มีความสวัสดีครับ พ้อกันเช่นเคยครับนะ บรรยากาศเลี้ยงงัวคือเก่าครับ มื้อนี้ขี้ฟ้าเบิ่งเป็นก้อน ก้อนขาวๆ ครับนะ น่าจะอัดตัว <laughs> คือเกาะกลุ่มนะ กลุ่มก้อนเมฆครับนะ เบิ่ง เป็นตาเบิ่งอยู่ครับนะ มื้อนี้มีทีมงานจักหน่อยอยู่ <laughs> แม่ติ๊กมาทางนี้ครับนะ โดยหลักก็ SanMinifarm เจ้าเดียวเลย กับควาย ทีมงานควายหนองโย แต่ว่ามาฮอดเคียงนี้เนาะ SanMinifarm เป็นหลักครับปีนี้ครับนะ ส่วนคอกอื่นบ่มาเลยครับนะ พ่อเดชก็บ่มา นายหูก็บ่มาครับ ตรงนี้นะครับนะ ยังมาก็มีแม่ติ๊กมานะครับนะ พ่อชายแม่ติ๊กมา ไอ้มันคนมาก็อยู่อีกฟากหนึ่งครับนะ แต่มื้อนี้แม่ติ๊กมาเยี่ยมทางนี้ครับ เพราะว่าทางพุ้นรู้สึกว่าควายหลายว่าซั่น งัวควายหลายครับนะ แล้วก็ทางนี้โดนๆ เพิ่นจะมาครับ เพราะว่าป่ารกครับนะ ป่ารกแล้วงัวเพิ่นกิน มันมีทีมงานกินคือน้ำตาลนะครับ ประเภทว่ากินแล้วลืมหมู่ครับนะ กินให้หมู่เอิ้นหา ตุ่มหมู่ครับนะ ตุ่มหมู่กับน้ำตาลสไตล์เดียวกันนะครับนะ ไปแอบกิน บ่อนใดมีหญ้าก็ไปแอบกินนะครับนะ บาดนี้หมู่นี่ หมู่ใหญ่ๆ นี่ หมู่ไดโนเสาร์หมู่นี่ อาจจะกินออกจากหมู่ไป ย่างครับ หมู่ย่างนี่ หมู่กะโหลงใหญ่นี่ หมู่แม่นวลเพิ่นนะ แม่กะโหลงเพิ่นนั่น ออกจากหมู่ไป มันก็ฮ้องหากัน มันหายากครับนะ มันรกนะ ป่ามันรก มันก็เลยหายากนะ มันก็เลยบ่ค่อยอยากมาทางนี้นะครับนะ ปัญหาหลักๆ ของเพิ่นนะครับนะ ถ้าซุปีนี่มาดีอยู่ครับนะ แต่ปีนี้เพิ่นบ่ค่อยมา คันงัวควายบ่ไปบริเวณเลาะหาดก็อาจจะอยู่ได้อยู่ครับ เพราะว่างัวแม่ติ๊กเพิ่นอยู่ทางนั้นดีครับนะ นี่ซุมนี่ ส่วนSanMinifarm ไปทั่วทีปครับนะ <laughs> ข้ามน้ำก็ไปนำเขา ไปทั่วทีป ไปทั่วทีปทั่วแดนครับนะ บ่อนนั้นแน่ บ่อนนี้แน่ครับ งัวหมู่นี้เป็นงัวพลัดถิ่นตัวนี้ ไปตะพึดนะ ไปสลับจั่งสิอยู่ครับนะ บ่มักอยู่จำเจครับนะ งัวหมู่นี้ แต่เปลี่ยนที่สลับที่เรื่อยๆ มันก็จะ เพิ่นมักจั่งซั้นนะครับ ไปบ่อนเก่าๆ เพิ่นจะบ่ค่อยอยู่ แต่เฮาสลับ เพิ่นก็จะอยู่ดีนะ อยู่ดีกินดี อยู่ดีกินดี กินอิ่มนะครับนะ แต่ว่าถ้าอยู่กับบ่อนเก่าๆ เพิ่นก็จะย่างนี่แหละครับ มันบ่เป็นหยังดอก มันยากนำคนเลี้ยงนี่ล่ะ คนเลี้ยงขี้คร้านย่างนำซะเด้ เนาะ บ่อนใดอยู่ง่ายสำบายเจ้าของก็มาบ่อนนั้นแหละ บ่อนใด ได้ลัดดุๆ บ่อยากไปครับ ขี้คร้านเนาะ ทางเส้นทางเลาะหาด ทางเส้นทางเขาแคนก็มีน้ำคือว่าน่ะ แล้วก็มีข้าวนะครับ ข้าวพ่อทรายเนาะ ปัญหาคือข้าวพ่อทราย เฮ้ย ข้าวพ่อทราย ข้าวพ่อไส้ ไส้สาวนะครับ ไส้สาวนะ ไส้แม่สาวก็มีงัวกัน ปีนี้เพิ่นเล่นบักหว่านสองรอบนะครับนะ หว่านอัดใส่น้ำเลยนะ น้ำท่วมก็บ่เป็นหยังครับเนาะ เพิ่นมีอุปกรณ์ มีรถไถ มีรถเกี่ยวครับนะ มีกำลังแฮงนะครับ มีแรง มันก็อัดใส่เลย มันจะเป็น 10 ไร่บ่นาเพิ่นเนาะ โชคดีครับบัดนี้ ฮ้อนนี่มาเข้าฮ่มเลย โชคดี คือน้ำบ่ท่วมนะครับ ปีนี้ แต่ว่าต้องสูบน้ำใส่แล้วครับนะ เฮ็ดหว่านนาปีเลย นาปังแล้วก็ต่อนาปีเลย แล้วก็เพิ่นหว่านใหม่อีก นาปังอีก ให้ น่าจะเป็นข้าว 3 เดือนครับ อีกแปลงหนึ่งครับ แปลงที่เพิ่นเกี่ยวไปบ่โดน ก็เกี่ยวพร้อมนาปีอีกครับ มันพอใส่ถืกเลขครับนะ แต่ว่าต้องมาสูบน้ำใส่นะบัดนี้ ฝนบ่มีครับนะ น้ำบ่พอก็ต้องมาสูบใส่ละ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ นาปังต้องสูบน้ำอยู่แล้วครับนะ ถือว่ามาส่ำนี้ครับ ถือว่าถ้าพอใส่นี่มานะครับปีนี้นะ ได้ข้าวหลายละ นาปีพร้อม ถึงมาเฮ็ดนาปังเป็นนาปี น้ำบ่ท่วมอีก ถืกคิงครับนะ ถืกคิง ถืกคริง มาหาคนอีกแล้ว เห็นนั่งบ่ได้เนี่ย เห็นนั่งบ่ได้ อย่ามาเถาะ โอ้ย ไปสิไปเกาให้แน่ โอ้ เพิ่นเบิ่งเด้อ โอ้ เห็บเต็มโตเลย นี่ครับนะ นี่ เห็บแบบ เห็บ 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 เห็บน้อยๆครับ น้อยๆ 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 นี่ แม่นเอาเนี่ย บ่ได้หรอกครับ เห็นนั่งบ่ได้เลยครับ นั่งไม่ได้เลยครับ เอ้า ลุกกัน ลุกหนีกัน อ่ะ ย่างนำ นี่ โชคทวี เกิดเป็นลูกคอกนะครับนะ เกิดจากแม่สมโชค โอ้ เห็นเพิ่นรีวิว เอ้ย เอฟซีว่าให้รีวิวเนาะ โอ้ ท่านเข้ามาเบิ่งว่ารีวิว อ๋อ รีวิวจักหน่อย <laughs> อันนี้ลืมไปเลย รับปากแล้วลืมเลย อันนี้ก็เป็นสมโชคครับ เป็นลูกคอกครับเนาะ ลูกคอกต่อจาก เป็นลูกของแม่โชคทวีครับนั่น แม่โชคทวี แม่เพิ่นนั่น แม่นั่น แม่นั่น บ่ได้ครับนี่ บ่แล้วบ่เลิกครับ ย่างนำ หนีก่อน หนีก่อน เป็นลูกของโชคทวีนี่ครับนี่ โชคทวี สมโชค อ่ะ ลูกสมโชค ซึ่งเกิดจากแม่แดงครับนะ สมโชคนี่เกิดจากแม่แดง นี่ลูกคอกคือกันครับนะ ใส่หมวกจักหน่อยก่อน ฮ้อน สิย่างตากแดดได้ ใส่หมวกสักนิดนึงก่อน มาทำไม ไม่เอา ครับ นาน นาน เดี๋ยวส้นตัวถีบเลย โอ้ย ห่อข้าวได้นั่นพุ่นน่ะ เบิ่ง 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 นั่น นั่น ถูคนบ่ได้ไปถูห่อข้าวบัด ถูยามมัน เอ้ย จะมันดื้อเด้ อันนี้ครับ นี่แม่ อันนี้ลูก อันนี้ ลูกที่สองครับ ลูกแรกเพิ่นเสียนะครับ ลูกที่สองของทวีทรัพย์ เบิ่ง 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 อีหยัง ไปดูดอีหยังมา เบิ่ง คือเขาไปยุ่งซั่น ตาย ตาย ไป โอ้ ทันได้เบิ่งนี่ก็ เอ้า รีวิวบ่ทันดอก ย่างเร็วโพด น้องน้อยครับ ลูกแม่แดง นี่น้ำตาลครับ น้ำตาล น้ำตาล ลูกแม่อึ่งเผานะครับ ลูกติดมากับแม่อึ่งเผา ออกไปทางบีบมั้ง โอ้ มีย่างเปล่าแท้ โอ้ ฮ้อนอีกแล้ว แดดบ่เซาเมื่อกี้ น้ำตาลครับ ท้องแก่แล้วเนาะ นี่ก็ทวีทรัพย์ลูกนี่ครับ อึ่งเผานี่ครับเนาะ ลูกอึ่งเผาครับนะ อึ่งเผาเดี๋ยวมาพร้อม เอาตัวที่เหลือแล้วกันเนาะ มี 13 ตัวทั้งหมด อึ่งเผาเดี๋ยวมาพร้อมน้ำตาลครับ นี่ มาพร้อมน้ำตาล นี่ ตาลน้อยๆ น้ำตาลมาประมาณ 3 เดือนนี่แหละครับเนาะ ย่างลัดกันฮ้อนเนาะ มาทันแล้ว ฮอดใส่ มาลัดพี้ก่อน ห่มก่อน ห่ม ห่ม เข้าห่มก่อน แดดฮ้อนมาเซา เอา มาทางพี้ก่อน เอา รีวิวแบบรวดเร็วทันใจ นี่สมโชค เอ้ย โห สมโชค บุญโฮม บุญโฮมเป็นลูกแม่นวลครับ เป็นลูกคอกคือกันนะ ลูกที่เกิดลูกคอกตัวแรกครับนะ เป็นลูกแม่นวล ถึงแม่นวลจากไปแล้วเนาะ ไอ้นี่คือแม่นวล โอ้ ลูกบุญโฮมนะ บุญโฮม มีลูกเป็นหน้าด่างพร้อมบุญนะครับนะ เป็นลูกของแม่นวล ลูกคอกครับนะ ซึ่งสายพันธุ์แม่นวลนี่จะมีอยู่สองตัวครับนะ ตัวหนึ่งไปใส่บุญ ไป มันมา แม่นวลเป็นตัวแรกในคอกครับนี่ ตัวที่สองในคอกครับนะ ตอนนี้เป็นแม่คุมฝูงครับนะ แดง นี่เป็นลูกแรกในคอกนี่ ลูกแรกครับนะ เป็นสมโชครุ่นเดียวกันกับบุญโฮมนะครับ รุ่นเดียวกันกับบุญโฮม ซึ่งตอนนี้แม่คุมฝูงคือแม่แดงครับ แม่นวลจากไปแล้ว แม่นวลเพิ่นให้ลูกสองตัวก็คือบุญโฮมกับท่อฝันนะครับนะ บุญโฮม ท่อฝัน ทวีทรัพย์ จะเป็นรุ่นเดียวกันนะ สามตัวครับ ลูกคอก อันนี้เป็นตัวที่สองต่อจาก นี่ครับ ท่อฝันครับนี่ เมื่อกี้คำแพงครับนะ ตัวที่สองต่อจากคำแพงนี่ ท่อฝัน ท่อฝันนี่ก็ลูกแม่นวลครับ เป็นน้องบุญโฮมครับ ตัวขาวนะครับนะ เป็นน้องบุญโฮม บุญโฮมนะ แม่นวลให้สองตัวแล้วก็จากไปแล้วนะครับนะ ซึ่งเฮาสิบ่นับตัวสิบ่อยู่นะครับนะ เพราะว่ามันสิยาวไกลนะครับนะ ตัวสิบ่อยู่ เอ้า น้ำอยู่พี้ก็มี มากินน้ำอีก มีฮ่มมีน้ำอยู่นี่ อะ ดีอยู่ มา หิวน้ำก็มากินน้ำนี่ มีฮ่มพร้อม ไป บ่ทันได้รีวิวตัวนี้ จักสิรีวิวจั่งใดครับ มันฟ้าวครับนะ เพิ่นฟ้าว คำแพง สถานการณ์ตัวนี้ก็น่าจะท้องครับนะ ผสมน่าจะช่วงเดือนมีนาครับนะ มีนาถึงเมษานะครับนะ ของปีนี้ละ นี่ก็แม่แดงครับนะ ตัวนั้นก็เป็นลูกแม่อึ่งเผานะครับ แม่พุ่นนะ น้องทวีทรัพย์ เป็นพี่ก่อนคำนะ นี่ครับ นี่ก็ฐานะตัวนี้ก็น่าจะท้องครับนะ ทอฝัน ท้องอ่อนๆ เนาะ ตัวนี้ก็น้ำตาลก็ท้องครับนะ ท้องแก่แล้วเนาะ น่าจะเดือน 2 เดือนนี่ละ แต่ว่าก่อนหมู่ก็น่าจะเป็นนะครับนะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ครับ อย่างช้านะครับเนาะ อย่างเร็ว อย่างเร็ว อย่างแม่แดงเหมือนครับเนาะ แล้วก็นี่อึ่งเผานี่ เพิ่งก็สองสามมื้อว่าหั่น วานมื้อก่อนนี่ก็ว่ารู้สึกว่าเป็นสัดครับนี่ บ่น่าจะท้องแล้วครับนะ ว่าเพิ่นเป็นสัดเดี๋ยวบ่น่าจะท้องนะ คิดว่า นี่อึ่งเผา แม่คอกของ SanMinifarm เองครับนะ ซึ่ง SanMinifarm เองจะแยกก็คือ มีสองคอกนะ ที่ SanMinifarm เลี้ยงก็คือของพ่อแม่นะครับ ของพ่อแม่ก็คือคอกหนึ่งของ SanMinifarm คอกหนึ่ง ของ SanMinifarm จะเริ่มต้นด้วยแม่คอกก็คือนี่ครับนะ อึ่งเผานะครับนะ ส่วนของพ่อของแม่เนี่ยคือแม่นวลครับนะ กับแม่แดงครับนะ ตอนนี้จะเหลือแม่แดงครับนะ ของ SanMinifarm ก็จะมีเนาะ อึ่งเผาเนี่ย น้ำตาล น้ำตาล ทวีทรัพย์ คำแพง ก่อนคำนะครับนะ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือนะ ปล่อยก่อนหน้านี้ครับ เพราะอันนี้นะ แล้วก็จะมีลูกเพิ่น ลูกของทวีทรัพย์นะ ทวีทรัพย์ก็จะเป็น 13 นะ แล้วก็จะมีลูกของบุญโฮมนะ เป็นของ SanMinifarm นะครับนะ หน้าด่างพร้อมบุญนะครับนะ ที่ของพ่อของแม่ก็จะมีเป็นซุมของแม่นวลก็จะเป็นบุญโฮมครับ บุญโฮมครับ ทอฝันนะครับนะ มันย่างฟ้าวแล้วก็มีป่าหกนะ บ่อยากจะกวนเพิ่นหลายนะครับ ก็สิไปย่างเลาะถ่ายใกล้ๆ เพิ่นก็สิ นี่แม่กับลูกติดมานำกันนะครับนะ ตอนซึ่งเปลี่ยนมานะครับนะ ตอนเปลี่ยนมาเป็นของ SanMinifarm เองครับนะ คอก SanMinifarm ก็จะต่อของแม่แดงนะครับ ของแม่แดงก็จะมีตัวใหญ่สุดก็จะเป็นสมโชค สมโชคทวี สมโชคน้องน้อยนะครับ รุ่นเดียวกัน พี่กับน้องนะ น้องน้อย แล้วก็ลูกเพิ่นก็จะมี ลูกของสมโชคก็จะมีโชคทวีนะ ไปอีกบัดนี้ อยู่ประมาณนี้ละหมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ อะไรบ่ผิด นี่ก็SanMinifarm เจ็ดนะครับนะ ตอนนี้นะ ของพ่อของแม่หกนะครับนะ อ่ะ ออกไปข้างนอกดีกว่านะ ให้เพิ่นอยู่ซะ ไว้พุ่นดีกว่านะ ไปด้านนอกนะ มันน่าจะอยู่แล้ว จะไล่ก็คือ อู้ SanMinifarm วันนี้มีอึ่งเผาหนึ่ง น้ำตาลสองนะครับนะ น้ำตาลสอง ทวีทรัพย์สาม คำแพงสี่นะครับนะ ก่อนคำห้า แล้วก็ 13 หก แล้วก็เจ็ดไปด้วย นาด่างพร้อมบุญนะครับนะ ส่วนของพ่อแม่เพิ่นก็จะมีบุญโฮมทอฝันสอง ก็จะมีแม่แดงนะบัดนี้ แม่แดงสาม สมโชคสี่ น้องน้อยห้า แล้วก็น้องน้อยห้า แล้วก็ อ๋อ โชคทวีหกครับนะ ทั้งหมด 13 ตัวนะครับ รีวิวเรียบร้อยแบบรีบมากนะครับนะ คลิปนี้พอส่ำนี้แหละครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้มีทีมงานอยู่นะ แม่ติ๊กก็มา พู้นอยู่ไกลๆ เพิ่นลัดไว้พู้นนะ ฟาร์มก็จะอยู่แถวนี้ซะก่อน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ